นี่จ้ะพี่น้องปิ้งปลาตอง ปลาตองปลาถึกดางจ้ะพี่น้องเนี่ย ปลาถึกดาง นี่ก็ปลา ปลาขาวมุ่นเขาหน้าบ้านเฮาไข่เต็มท้องเลยจ้ะพี่น้อง จะแซ่บครับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะพี่น้องบองแก้วขึ้นบ้าน จ้ะนี่ก็ปลาตองเหมือนกันจ้ะพี่น้อง ย่างปลาตองกินแลง ฝนกระตกจ้ะพี่น้อง ย่างแบบอีสานอีสานเลยจ้ะพี่น้องย่างแบบลูกทุ่งเลย กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้องย้อยหน้าย้อยตา อยู่ครัวนี่ฝนกะหัวจ้ะพี่น้องฝน ฝนผาฝนหัว รบกวนเวลากินแลงเนาะจ้ะพี่น้องรบกวนอาหารแลงอาหารเย็น พ้อกันพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะพี่น้องแม่จ่อยบ่ได้ถ่ายคลิปคาฝนตกอยู่จ้ะ ว่าสิถ่ายแต่วังเว็นพุ่นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้าเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะบ้านพี่น้อง พบกันช่วงเย็นช่วงค่ำ สิสุกแล้วล่ะแม่จ่อยว่า สุกแล้วก็สิ ย่าง เนื้อหวานๆจ้ะพี่น้องย่างแบบนี้ โอบเกลือเลยบ้านเฮาเอิ้นโอบเกลือ โอบเกลือทาเกลือเลยจ้ะพี่น้อง ปลาตอง ปกติแล้วสิลาบเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปลามันบ่สด ปลาได้มากก็ตายแล้วจ้ะพี่น้องพี่น้องเอ้ยแม่จ่อยมันก็เทิงสิลาบก็เทิงยาก ลาบมันก็ขั้นตอนหลายเนาะเพื่อสิแล้ว แม่จ่อยสะออนตะไคร้มันล่ะจ้ะนี่ ปลาด่างบ้านเฮา ตำแจ่วบักนาวส้มๆจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ นี่ล่ะอาหารแลงมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง พ้อกันพอหอมปากหอมคอเนาะ พูด เสียงฟ้าฮ้องมาเลือดทื่อเท่าอยู่จ้ะ ถ่ายคลิปข้ามท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ขั้นต่อไปแม่จ่อยก็สิตำแจ่ว ตำแจ่วจ้ะพี่น้องแจ่วกับปลาย่างแซ่บๆ กับปลาย่างแซ่บๆ นี่จ้ะมาพ้อกันกับอีกเมนูหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาม่า มาม่าคนจนจ้ะพี่น้อง คนจนคนทุกข์ก็กินคือกันนี่ล่ะ ฝนมันตกย้อยหน้าย้อยตาจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะอาหาร อาหารแม่จ่อยพาลุยมื้อนี้ก็ได้ ผักบุ้งผักบุ้งกับปลูกเอาเองจ้ะพี่น้องผักบุ้งข้างบ้านนี่ล่ะ งาม เดี๋ยวซิมก่อนจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มาม่ารสต้มยำใส่ผักบุ้ง จ้ะมื้อนี้แม่จ่อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ จ้ะพ้อกันพอหอมปากหอมคอเนาะจ้ะพี่น้องแม่จ่อยสิกินข้าวแลงก่อน มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อฝากเบิ่งคลิปนี้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดดูด้วยจ้ะพี่น้อง มื้อหน้าคลิปหน้าจั่งพ้อกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะ